วันนี้อากาศดีอีกแล้วทุกคน <laughs> อากาศดีมาก แล้วพออากาศดีๆอย่างนี้ ก็จะมีคนออกมาเดินออกกำลังกายกันเยอะมาก แต่วันนี้มันเป็นวันธรรมดานะ มันก็ไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าไหร่ แล้วก็มีคนเอาน้องหมาออกมาเดินออกกำลังกายมา ขับถ่ายอะไรพวกนี้นะ ก็มีกันเยอะ แล้วก็เมื่อกี้ก็ไปเห็นอะไรอย่างหนึ่งที่แบบว่า แบบ ปรี๊ดเกือบแตก <laughs> คือมีผู้หญิงคนหนึ่งก็อายุเราๆพอๆกับเราเนี่ยเขาก็เอาน้องหมามาเดิน เสร็จแล้วเขาก็ยืนพูดโทรศัพท์ แล้วเขาก็ จะไปทางหนึ่งไอหมามันก็จะไปอีกทางไปคนละทางใช่ไหมแล้วพอเสร็จแล้วหมาไม่ทำตามเอาเขาเอา ตีนเขี่ยหมาแบบว่าแบบไม่แรงอะนะแต่ว่ามันก็ <laughs> สำหรับหมาตัวเล็กๆอะมันก็ดิ้นใช่ไหมเสร็จแล้วพอมันเห็นเราเดินมานะมันรีบวิ่งมาหาเลยนะแล้วก็แบบว่าเคยเห็นไหมหมามันดีใจมันร้องแบบโอ้ยดีใจมากเลย แล้วหมาตัวนี้มันก็ตัวเล็กตัวเล็กนะแล้วก็เป็นหมาแบบว่าพอมาดูใกล้ๆแล้วนะตอนแรกที่เราไม่เห็นว่าเป็นหมาพันธุ์อะไรเพราะว่าอะไรใส่เสื้อ พอมันเข้ามาใกล้ๆแล้วมาเราก็ทักทายกับมันใช่ไหมเราก็ถามเจ้าของก่อนว่าเออฉันทักทายหมาเธอได้ไหมที่นี่เขาจะเป็นอย่างนี้เขาไม่ใช่ว่าเห็นหมาแล้วไปจับอะไรเลยไม่ใช่อย่างนั้นต้องถามเจ้าของเขาก่อนว่าเฮ้ยฉันขอจับหมาเธอได้ไหมแล้วเขาก็บอกว่าได้หรือไม่เขาก็บอกว่าไม่ได้หมามันดุอะไรเพศนี้ เราก็ให้
แล้ว
<laughs> เข้าเรื่องต่อ น้องหมามันก็เห็นเรามันก็วิ่งเข้ามา แล้วมันแบบโอ้ยมันดีใจตัวสั่นเลยนะเหมือนแบบโอ้ยร้อง เนี่ยเราก็จับมา แล้วก็จับเสร็จแล้วก็ดู เป็นหมาพันธุ์แบบเคยเห็นหมาพันธุ์ที่ไม่มีขนแบบของเม็กซิโกอ่ะเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ที่มีผม มีขนตรงหูแค่นั้นเองแล้วตัวมีแต่หนังอ่ะ โอ้ยมันน่ารักนะ ทั้งน่ารักน่าเกลียดนะหมาพันธุ์นี้ <laughs> แต่ว่า เจ้าของเขาก็เฉยเมยแบบ เว้ยเห็นแล้วแบบสงสารน้องหมาที่มีเจ้าของแบบนี้คือเมื่อก่อนเนี่ยหมาพันธุ์แบบนี้นะหมาพันธุ์เล็กๆหมามันพันธุ์ชิวาว่าหมาพันธุ์ไอ้พวกตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเป็นที่นิยมกันมากแล้วก็อายุมันก็ยืนยาวด้วยนะไอ้หมาพวกเนี้ย หมาพันธุ์พวกเนี้ยนะหมาตัวเล็กๆอ่ะพวกนี้มันจะอายุยืนยาวมาก เสร็จแล้ว พอมาอยู่ได้สักพักหนึ่งพอเอามาเลี้ยงได้สักพักหนึ่งเบื่อเพราะว่าอะไรต้องออกไปข้างนอกเอาไปขี้ไปเยี่ยวข้างนอกใช่ไหมเพื่อว่ามัน <laughs> แล้วก็ต้องออกไปเดินออกกำลังกายด้วยเพื่อว่ามันจะได้ไม่เหงาอะไรเพื่อเนี่ยเพื่อให้ดูแลสุขภาพของ หมาใช่ไหมคนส่วนมากที่ซื้อหมาพันธุ์พวกพันธุ์เล็กๆพวกนี้นะ พอเขาเห็นมันตัวเล็กๆน่ารักน่ารักอยากจะได้ซื้อมาเสร็จแล้วหมาพันธุ์พวกนี้นะมันหมาไม่ใช่พันธุ์เลี้ยงง่ายนะพวกนี้มันเห่ามันขัดมันขู่ยิ่งกว่าหมาตัวใหญ่ๆอีกนะมันทำให้เกิดการเบื่อหน่ายกันได้ใช่ไหมแล้วเราคิดว่าป้าคนนี้ก็คงเบื่อหน่ายกับหมาตัวนี้เหมือนกันแต่ว่าหมาตัวนี้มันเหมือนมันขาดความรักยังไงไม่รู้พอมันเห็นเรามันวิ่งปรีเข้ามาโอ้ยแบบเราก็โอ้ย ใจโอ้โห อยากจะเอามาเลี้ยงเองเพราะว่าเราเป็นคนชอบหมาอยู่แล้วใช่ไหมพอเห็นแล้วก็ สงสารความจริงอ่ะถ้าเขาไม่สนใจแบบเนี้ยให้คนอื่นที่เขา อยากจะเลี้ยงหมาดีกว่าให้เขาคนที่เขารักหมาเอาไปเลี้ยงดีกว่าคนที่เขาดูแลดีกว่าไม่ใช่ดูแลแบบตังกระตายแบบนี้แบบเห็นหมาไม่อยากจะเดินตามเอา ตีนเขี่ยอย่างเงี้ยเนาะ เห็นแล้วก็โอ้ <laughs> เพราะว่าการเลี้ยงหมาของคนที่สวีเดนเนี่ยเขาเลี้ยงหมาแบบรักเหมือนลูกเหมือนเป็นสมาชิก คนหนึ่งในครอบครัวเลยนะเขาจะเลี้ยงอย่างนั้นคิดว่าอาจจะเป็นหมาของลูกก็ได้ที่ลูกเอามา ปล่อยทิ้งไว้ให้ตอนแรกๆลูกคิดว่าโอ๊ยมันน่ารักนะซื้อมาเลี้ยงพอเลี้ยงแล้วเบื่อเอามาให้พ่อให้แม่ทีนี้พอเอามาให้พ่อให้แม่เลี้ยงเขาอาจจะไม่อยากจะมีสัตว์เลี้ยงก็ได้แต่จำเป็นต้องเอารับมาเลี้ยงใช่ไหมเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า มีลูกมีหลานนั่นแหละ <laughs> แล้วเอา เลี้ยงไม่ไหวเอามาให้ย่าให้ตาให้ปู่ให้คุณญาติคนอื่นเลี้ยง <laughs> ออกนอกเรื่องอีกแล้ว แล้วทีเนี้ยเนี่ยมันทำให้เราคิดว่าเฮ้ย ถ้าไม่พร้อมอย่ามีดีกว่าการเลี้ยง สัตว์มีชีวิตอะถ้าไม่พร้อมอย่าเลี้ยง เนาะเพราะว่าเอาเข้ามาทรมานมากกว่าแล้วก็ทรมานทั้งตัวเองทั้งตัวเขาด้วยก็อย่าซื้อมาเลี้ยงเลยถ้าไม่แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งในประเทศสวีเดนเมื่อประมาณ 10-20 ปีที่แล้วช่วงนั้นคนที่นี่นิยม พวกหมาแบบเล็กๆกับพวกชิวาว่าพวกอะไรพวกนี้นะ นิยมกันมากแล้วก็ที่นี่เขาก็เพาะขายกันไม่ทันเสร็จแล้วมันมีพวกหัวใสมันไปเอาหมามาจากที่ต่างประเทศเมื่อก่อนนะมันยัง ไม่เปิดยังไม่เป็น EU นี่ครับจำไม่ได้ แต่ว่ามันยังไม่เปิดใช่ไหม ไอ้ชายแดนมันยังไม่เปิดทีนี้พวกนี้มันมีพวกต่างชาติอ่ะมัน ลักลอบเอาหมาเข้ามาหมาไอ้ตัวเล็กๆหมาชิวาว่าลูกหมานะมันมัดมือมัดปาก แล้วก็ใส่ข้างหลังกระโปรงหลังรถมา เสร็จแล้วพอมันมาติดตรงชายแดนเขาต้องตรวจตรงด่านใช่ไหมไปเห็นโอ้โหใช่ไหม คนที่เป็น <laughs> คนตรวจนะเจ้าหน้าที่นะเขาร้องไห้นะเขาสัมภาษณ์เขาบอกเห็นแล้วสงสารมันมากเลยมันเอาใส่ลังกระดาษเสร็จแล้วก็มัดมือมัดขาแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เขาพาเด็กมา <laughs> พาเด็กโรงเรียนมาเดินเล่นกันอากาศดีๆแบบนี้ แล้วพอเขาช่วยหมาพวกนี้มาได้แล้วเขาก็พาไปหาสัตวแพทย์ใช่ไหมแล้วสัตวแพทย์เขาแนะนำบอกว่าอย่าเลี้ยงเลยเพราะว่าหมาพวกนี้ มันสติแตกแล้วอะเนาะมันช็อกอะเขาก็เลยฉีดยาให้มันไปสวรรค์ จ้ะแล้วค่ะแล้วแบบนี้นะก็ไม่ใช่ว่ามีหนสองหนนะมีหลายครั้งอะพอหลังจากที่เขาจับพวกลักลอบนี้ได้ใช่ไหมเขาก็มีการรณรงค์ว่าอย่าซื้อหมาพันธุ์นี้ให้เลิกซื้อให้ซื้อหมาพันธุ์อื่นเพราะว่าถ้าซื้อหมาพันธุ์นี้ต่อไปมันก็จะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นตลอดเวลาใช่ไหมเขาก็เลยรณรงค์คนแล้วตอนนี้ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนมีหมาพันธุ์เล็กๆแบบนี้แล้วนะเนี่ยแบบเนี้ยพอเรามาเห็นยายป้าคนนี้ที่เขาทำกับหมาตัวนั้นมันก็ทำให้เราคิดถึงว่าเฮ้ย หมาไม่เลี้ยงไม่ชอบก็เอาไปให้คนอื่นเขาสิที่เขาอยากจะได้ก็ได้อย่างเราเราถ้าให้เราเราก็เอานะ <laughs> ตัวนั้น เพราะมันเห็นเรานะมันแบบโอ้โห มันเหมือนกับเห็นคนที่ไม่ได้เจอกันนานอะ เราก็เห็นเราก็สงสารนะแล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะวันนี้จะมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยประเทศสวีเดนเก็บภาษี น้องหมาด้วย สัตว์เลี้ยงอย่างอื่นเราไม่รู้นะแต่ว่าเรารู้ว่าน้องหมานี่ต้องจ่ายภาษีแน่ๆ <laughs> คือนานมาแล้วสมัยก่อนเนี่ยนะ คนเลี้ยงหมากันเยอะมากแล้วหมามันก็สเปะสปะ ไป ทำไปกัดสัตว์เลี้ยงไปกัดคนไปทำลายข้าวของของคนสมัยก่อนเนี่ยนะเขาก็เลยต้องมีระเบียบกฎตั้งกฎระเบียบขึ้นมาว่าถ้าใครเลี้ยงหมา จะต้อง จ่ายภาษีต้องลงทะเบียนแล้วก็ต้องจ่ายภาษีใช่ไหมเสร็จแล้วเขาก็จะได้ จากกรมภาษีเขาจะได้เหรียญมาเหรียญหนึ่งมาห้อยคอหมาตัวนั้นว่าตัวหมาตัวนี้มีเจ้าของนะแล้วก็จ่ายภาษีแล้วแล้วภาษีจากเดือนนี้ปีนี้ไปถึงปีนี้ปีนี้อะไรประเภทนี้ก็พอเขามีกฎแบบนี้ขึ้นมามันก็ทำให้จำนวนหมาจรลดลงมาทำให้ มีคนดูแลหมาของตัวเองมากขึ้นใช่ไหมหลังจากที่ใช้กฎนี้ไปได้สักพักหนึ่งแล้วก็ได้ผลดีคือไม่มีหมามาสเปะสปะอะไรพวกนี้แล้วเขาก็เลิกกฎไป เสร็จแล้วพอสักพักหนึ่งเมื่อประมาณปี 1986 เขาเริ่มกฎนี้ใหม่เพราะว่า คนเริ่มเอาหมามาเลี้ยงเสร็จแล้วไม่มีการดูแลปล่อยสเปะสปะทำลายไปทำลาย ของชาวบ้านเขาไปกัดสัตว์เลี้ยงไปกัดพวกสัตว์ที่เขาเลี้ยงพวกแกะพวกแพะอะไรพวกเนี้ยนะไปกัดเขาเขาก็ต้องตอนนี้เขาก็เริ่มตอนแรกเขาคิดว่าเป็นหมาป่าหมา วูฟนะแต่ว่าตอนนี้เขาก็อยากจะแยกให้ออกมันว่าเฮ้ยมันเป็นหมาป่าหรือมันเป็นหมาบ้านกันแน่ใช่ไหมทีนี้เขาก็ เริ่มกฎใหม่ เอากฎนี้มาใช้ใหม่ ให้คนทุกคนที่เลี้ยงหมาต้องจ่ายภาษี เสร็จแล้วก็จะต้องมี ได้ไอเหรียญนะมาห้อยคอ จดทะเบียนอะไรทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วเราคิดว่าการที่เขานำกฎการเสียภาษีของน้องหมามาใช้ใหม่ก็เพราะว่าเรื่องนี้ก็เรื่องที่การที่เอาหมาลักลอบเข้ามา ขายในประเทศสวีเดนใช่ไหมเขาถึงต้องทำกฎนี้ขึ้นมาเพื่อว่าจะได้ลดการนำหมาเข้ามา เพราะว่าถ้ามีหมาพวกถ้าทุกคนถ้ามีหมาจะต้องจดทะเบียนใช่ไหม แล้วก็ต้องเสียภาษี มันก็ทำให้การนำลักลอบนำหมามา นำหมาจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศสวีเดนลดลง นี่ก็คือการทำ ที่ดีอย่างหนึ่งนะทุกคน แล้วการจ่ายภาษีของน้องหมานี่ก็มา ยกเลิกเมื่อประมาณ 1996 นะ ช่วงนั้นเขาก็ยกเลิกไป เพราะว่าตอนนั้นก็คนเริ่ม ดูแลหมาของตัวเองแล้วไม่ปล่อยปละละเลยเหมือนสมัยก่อนแล้วนั่นก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆของการเลี้ยงสัตว์ในประเทศสวีเดน ถ้าเมืองไทยเอากฎแบบนี้ไปใช้ก็คงจะดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามันจะได้ลดจำนวนของ หมาจรจัดลดลง แล้วก็ทำให้คนที่แบบว่าเฮ้ยเห็นหมาอะไรน่ารักนิดๆหน่อยๆนะ ก็จะไปซื้อมาเลี้ยงเสร็จแล้วพอเบื่อแล้วปล่อยทิ้ง เอาหมาไปปล่อยวัดอ่ะ คือซื้อหมามาเพื่อความสุขของตัวเองเสร็จแล้วพอเบื่อทิ้งขว้างเหมือนของเล่นที่ ใช้แล้วอ่ะเพศนะแต่สัตว์มันก็เป็นสิ่งที่มีชีวิตนะเราไม่สงสารคนสงสารหมา เพราะหมาเป็นสิ่งที่มีชีวิตใช่ไหม มันช่วยอะไรไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้เมื่อคนไปเอามันมาเลี้ยงเสร็จแล้วพอตอนแรกก็ดีโอ้ยจีจ๋านะรักลูกอย่างนั้นลูกอย่างนี้ พอเสร็จแล้วพอเบื่อเสร็จแล้วเอาหมาไปทิ้งวัด หมาไปทิ้งข้างทางก็เห็นอยู่ในข่าวหลายๆหนนะเราเห็นแล้วก็แบบโอ้ยทุกครั้งที่เราเห็นเนี่ยเราแบบ โมโห <laughs> ถ้าเราเป็นคนรวยเงินเยอะๆนะเราจะสร้างโรงเลี้ยงหมา <laughs> เพราะหมามันยังรักเจ้าของ <laughs> รักคนที่ให้ข้าวมันกินนั่นแหละ แล้วการเลี้ยงหมาที่นี่นะไม่ใช่ว่าราคาถูกนะ หมาก็ราคาแพงแถม การดูแลรักษาก็แพง แล้วก็ต้องมีประกันด้วยนะ ถ้าไม่มีประกันถ้าเกิดหมาไม่สบายไปหรือขาหักแขนหักไอ้เพศเนี้ยนะเราต้องเข้าไปโรงพยาบาลสัตว์นะแพงมากเลยนะ อย่างน้องชายของท่านยมนะเขาซื้อหมามาเลี้ยง เสร็จแล้วมันเป็นอะไรไม่รู้ จำไม่ได้มันเป็นอะไรขาหักเลยเข้าโรงพยาบาลเชื่อไหม หมดเกือบแสนที่นี่แล้วไม่มีประกัน แล้วเขาก็ไม่อยากจะปล่อยให้หมาตัวเอง เป็นอะไรใช่ไหมไม่อยากให้มันตุยใช่ไหมเขาก็ต้องรักษามันไม่มีตังค์ก็ต้องไปยืมเข้ามา ก็อย่างนี้ไงถึงบอกว่าถ้าไม่พร้อมอย่ามีดีกว่าสัตว์เลี้ยงไงเพราะว่าถ้าเราเลี้ยงเขาแล้วแล้วเรารักเขาเหมือนเป็นลูกเป็นหลานเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเรา เราก็ต้องดูแลเขาใช่ไหมเว้ยนั่นแหละเดี๋ยวนี้เราก็เลยไม่อยากจะมีหมาอีก <laughs> กลัว กลัวแล้วแบบว่าเวลาเขาเป็นอะไรไปเราก็แบบว่ายังไงอะ มัน เราช่วยเขาไม่ได้อะเขาเจ็บปวดอะไรเราก็ช่วยเขาไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องพยายามดูแบบ เหมือนเราอยากจะเจ็บแทนอะ <laughs> เดินไปบ่นไปแค่เห็นคนเอา คนเขาเขี่ยหมาแค่นั้น <laughs> เลือดขึ้นหน้า <laughs> คลิปนี้ก็ต้องขอจบแค่นี้นะทุกคนแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย